จัดการการเงินส่วนตัวนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ การจัดการเงินส่วนตัวคือการดูแลนะครับ และก็วางแผนการใช้จ่าย การเก็บออม การลงทุนของเรานั่นเองนะครับ อ่ะมาดูว่าวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะบริหารบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวให้สมดุลกัน ไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว ควรมีนะครับ เงินสำรองสำหรับอนาคตนะครับ มีอะไรบ้าง มีตรงนี้ครับ การวางแผนรายได้นะครับ คือการคำนึงถึงรายได้นะครับ ที่คุณมี เช่น เงินเดือนนะครับ ดูว่าพอสำหรับค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะครับ การควบคุมรายจ่ายนะครับ คือคุณใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง จดไว้ จดไว้นะครับ จดมานะครับ แล้วก็การออมเงินนะครับ เก็บไว้ใช้ในอนาคตต้องออมไว้นะครับ รายละเอียดเพื่อนๆสามารถซื้อไปอ่านต่อได้นะครับ เขาบอกว่าออมอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ แล้วก็เอาไปลงทุนนะครับ ให้มันได้ผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สำรองเงินฉุกเฉินนะครับ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ แล้วก็วางแผนนะครับ ภาษีแล้วก็ประกันนะครับ วางไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ อ่า ก็คือการวางแผนให้คุณมีเงินใช้ในปัจจุบันเพื่ออนาคตแล้วก็ลงทุนให้เงินเติบโตนั่นเองนะครับ อ่า ข้อมูลดีๆของการวางแผนการเงินด้วยกองทุนรวมนะครับ สี่สีนะครับ ดีมากๆเลยจัดไป